เต๋าสมชายเคลื่อนไหวหลังเห็นคลิปน้องสุขใจ ตอบเพื่อนทำไมเลิกนัทมีเรีย ก่อนหน้านี้ทางด้านนัทมีเรียได้ออกมาโพสต์คลิปสุดประทับใจ หลังได้เจอน้องสุขใจ ลูกชายเต๋าสมชายและยุ้ยอัฐมาศโดยทางด้านน้องสุขใจได้เล่าให้นัทมีเรียฟังว่า เพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัทมีเรียเต๋าสมชายทำไมเลิกกัน โดยน้องสุขใจได้เล่าว่าพี่นัทครับ วันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนถามผมว่าอยู่ทำไมพ่ออยู่ถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไร เดี๋ยวก็รู้หมดเลย ซึ่งทางด้านนัทมีเรียกอดน้องสุขใจพร้อมถามว่าจริงเหรอ แล้วฟังแล้วรู้เรื่องไหม น้องสุขใจก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ และล่าสุดทางด้านเต๋าสมชายเคลื่อนไหว หลังเห็นคลิปน้องสุขใจ ตอบเพื่อนทำไมเลิกนัทมีเรีย โดยทางด้านเต๋าสมชายได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ลูกเต๋ามันร้ายจริงๆ ไอ้หมูอ้วน แจ็คหัวโจกขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ